โอ้พี่น้องครับวันนี้ครับมาดูเลยครับ
นี่ก็ลาดีๆ
เมนูเด็ด แมงจีซอน หากินได้ที่ไหนเนี่ย หายากเด้อ
การไม่ค่อยดี
วันนี้ก็ไม่แพงหรอกครับสี่สิบบาทครับ บ้านเรา แต่ไปตลาดนี่ไม่รู้ว่าห้าสิบหกสิบบาท นี่ เมนูบ้านๆนะครับบ้านๆ ครับ อ้าวเมนูเด็ดเมนูเด็ด
รับก็พูดดีกันนะ
ครับ คือเขาไปอะไรนะ
ลูกยายเป็นพ่อ
เขาไป
หน่อยเป็นหลาน
เปิดเครื่องเสียงมานะล่อมัน นะ เปิดเครื่องเสียงล่อมันนะครับ
กุ๊กไม่ตี
พอล่อเสร็จเราก็จะได้แบบนี้มานะครับ เราก็จะเอามาทอดนะ
ตายแล้วกองพอ เรียนมัน
เราจะมาทอด ทอดเสร็จหน่อยปุ๊บเหยาะเหยาะรสดีลงไปโอ้โหสุดยอด
ลูก ลูกไป
กับข้าวก็ได้นะกินเล่นก็ได้
ลูก
นี่
ลูกผู้สาวเราลูกยายไข่
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเมนูเด็ดนะฮะ
เออ เออลูกคนนึงเนี่ยมันมีสองคนมี
นี่คั่วแมงจีซอนนะฮะคั่วแมงจีซอนนะ
มีรถก็บอกสุรินทร์บอกสุรินทร์มันตายแต่มันน้อย
สุดยอดนะครับเมนูทีเด็ดเด็ดเสรตีเลย
ๆ